รายงานข่าวจาก The Athletic เปิดเผยว่า มิเกล อาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่อาร์เซน่อลไม่พอใจการซ้อมของฟาบิโอ วิเอร่าและอาจปล่อยให้ย้ายทีมซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์วัย 23 ปีย้ายจากปอร์โตมาร่วมทีมปืนใหญ่เมื่อปี 2022 หลังสร้างผลงานทำถึง 14 แอสซิสต์ในซีซั่น 2021-2022 แต่ชีวิตในถิ่นเอมิเรตของสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อเขาไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้อย่างเต็มตัว ส่วนใหญ่จะหนักไปทางหายหน้าหายตาไปเพราะปัญหาบาดเจ็บหรือไม่ก็เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้น โดยซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปวิเอร่าทำไป 2 ประตู 3 แอสซิสต์จากโอกาสเล่น 17 นัด แม้จะกลับมาฟิตสมบูรณ์จากอาการบาดเจ็บแล้วก็ตาม นับตั้งแต่หายกลับมาฟิตหลังจากการผ่าตัดเขาเพิ่งมีโอกาสเล่นแค่ 54 นาทีเท่านั้น จาก 3 นัดและเป็นตัวสำรองที่ไม่ถูกเรียกใช้งานใน 4 เกมหลังสุด โดยมีแค่ 2 เกมพรีเมียร์ลีกเท่านั้นที่เขาได้สตาร์ทเป็นตัวจริง และตัวจริงหนสุดท้ายของเขาเกิดขึ้นในเกมคาราบาวคัพเมื่อพฤศจิกายนที่แพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด รายงานจาก The Athletic เปิดเผยว่า วิเอร่าหมดไฟในการซ้อมทำออกมาได้ไม่ดีนัก ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับอาร์เตต้าอย่างมาก และนั่นเองที่ทำให้อาร์เซน่อลไม่ปิดกั้นโอกาสที่วิเอร่าจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะเหลือสัญญาอีก 3 ฤดูกาลก็ตาม โดยรวมผลงานแล้วแข้งวัย 23 ปีย้ายทีมมาด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์มีโอกาสลงเล่นไป 49 นัดทำไป 3 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ